โอเคครับแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันในรายการเล่นตัวเดียวจนคอนเว้ย เออ ไม่ไม่เฮฮากันหน่อยวะ
เย้
เซฟก็เฮฮาดิ
พี่กับเขาหน่อยสิ
เออเฮฮาหน่อยสิ เฮ้ย อะไรอีกแล้วนี่ คือวันนี้นะครับ เราจะเล่นตัวเดียวจนคอนนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยได้รับหน้าที่เนี่ยเล่นป่าจนคอนครับ น่ะเออผมได้รับหน้าที่เล่นป่าจนคอน ส่วนเซฟก็เล่นแท้งจนคอน คือเล่นแท้งนี่คือไม่ได้หมายถึงว่าเล่นตัวอะไรแท้งก็ได้นะ แต่แบบเล่นแท้งตัวนั้นนะตัวเดียวจนคอนเลย
กลางแล้วค่ะ
ต้องคุมไบโอแล้วเดี๋ยวไบโองอน
มามามาแล้วครับสกัดมาแล้ว
พี่
ไบโอมาด้วยกันแน่เลย
เรียบร้อย ผมได้หนึ่งตัว นาตยาทำผมเจ็บแสบมาก
พี่เซฟพี่เซฟ พี่เซฟ
ขอบคุณสกัดครับ
คนด่าแน่นอนเลยครับมาแจกเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมามามาตัวตัวตัวมาดิ มาดิ มาดิ เอ้า ไปไหนวะ ตันให้หน่อย โอ้ skill ว่าว เรียบร้อย
คุณต้องเติมว่ะ
ใช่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 ตันตันสวย เนี่ยครับ บนได้บนโดนนะ
ถึงแล้ว
บนโดนนะ มา มาเร็ว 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 คิกซี่ คิกซี่คิกซี่คิกซี่ปาดิเอาคิกซี่ถอยไหมอะ
อะไรตุดอะไรตุดแล้วเหรอตุดแล้วเหรอ
คิกซี่ไม่ stun นะเอ้ย คิกซี่ปาว่าวเฮ้ย หลอนแล้วคิกซี่ปาว่าว
อู้ว้าว
คิกซี่ skill คิกซี่ stun หน่อย สวย ผมว่าผมโดนด้วงเวทบูไปละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไล่ฆ่าด้วงดีกว่า ไม่เป็นไรผมเอาป้อมบนดีกว่า เพราะว่าน่าจะได้อยู่เดี๋ยวให้คิกซี่เคลียร์ creep แล้วเราวิ่งไปตีป้อม
ทงเทงตะกงกังกังทงกังกังแล้วก็โดนแยงเลือด
นั่นไงว่าละ
เลือดผมโดนแยงอีกแล้ว
เข้าเลสดีกว่า เข้าเลสได้นะ เข้าเลสได้นะ เลสได้นะ เลสได้นะ เฮ้ยคิกซี่ stun โดน
ตา
คิกซี่ stun โดนเอ้ย มาเลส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 เฮ้ยมันเยอะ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  ถอยได้นะ ถอยได้นะ เอาเลสเสร็จถอยได้นะ
เยอะ เยอะเยอะเยอะอย่าไปกลัว
ถอยถอยถอยเฮ้ยเดินเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ ถอยมา
พี่รออะไรกัน
รอรับอยู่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 
อ้าวมันเปิดละ
สวยละเหมือนผมจะโดนครับ ผมคิดว่าผมไม่น่ารอดแน่เลย
แล้วผมก็จะครับ
ไหวที่เราไหว
โอ้ยไม่ไหวครับ ไม่โอเลตทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ รอด ยิงเลย
แล้วเราก็จะโดนด่านะครับ <laughs>
คือผมพยายามแล้วนะ อันนี้คือผมแบกสุดๆเลยนะ แบบพยายามไม่ใช่แบกต้องแบบว่าเล่นตามแบบฝีมือตัวเองแล้วสุดๆแล้วจริงๆ เซมาเซมาเซมานาตยานาตยา สวย ผมว่าไม่น่าได้นะ เพราะว่าผมมั่นใจว่า
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ด้วง
มาก
ผมมั่นใจว่าด้วงต้องเดินมานะเห็นไหมผมว่ากะแล้วผมกะแล้วว่าด้วงต้องเดินมา คือมันต้องเดินผ่านนะมันเป็นช็อตที่ด้วงต้องเดินผ่าน
กลาง
ก็เลยต้องไปดักนะครับดักจังหวะที่ช่วงแบบเขาเดินผ่านอะไรเงี้ยเออเพื่อแม่เขาเล่นเกมต่อได้
ไอเซนที่ ว่า
ใช้ skill สองในการดูดเลือดครับ แล้วก็ใช้ ulti เปิดอย่างเงี้ยครับ ปั้งสลบสไลด์ตายซะ ปั้งร่วงครับสอง เขาเขาจะวิ่งไปหาเพื่อนเขาจะวิ่งไปให้เพื่อนเติมนะเพราะฉะนั้นเราต้องไล่ฆ่าเขาก่อนที่เพื่อนเขาจะเติม นะครับเขาจะวิ่งไปให้เพื่อนเขาเติมแบบมันใกล้
ก็ เป็นตาคิว
เดี๋ยวเราต้องรีบเติม ไอ้มันนะเพราะว่า
ช่วยขนาดนี้ต้องต้องได้นะต้องได้นะสกัดช่วยขนาดนี้ต้องได้เอาไอ้เหี้ยสกัดอุ๊ยหลุดไอ้สัตว์
buff ฟ้าอะไรเงี้ย buff ฟ้าอะไรเงี้ยครับมัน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 มาเอาที่หลังได้ครับผมบอกก่อนเราอย่าไปคิดว่าเฮ้ยแบบต้องเอา buff ฟ้าก่อนค่อยไปตีป้อมไปตีป้อมก่อนเลยนะครับแล้ว buff ฟ้าค่อยกลับมาเอาได้มันไม่ตาย แต่ป้อมเนี่ยคือถ้าคุณพลาดโอกาสนั้นก็คือคุณตีไม่ได้แล้วคุณต้องรีบตีก่อน buff ฟ้าบนกลับมาเอาได้ไม่เป็นไร อยู่
มาช่วยมาช่วยมาช่วย มาช่วย
ปุ๊บอ๊อฟอ๊อฟอ๊อฟสวยครับ ได้อยู่นะเอ้ยไม่ได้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 
หนูมาด้วยค่ะ
อันนี้
แค่ของแท้
ปัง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  ปังเรียบร้อยครับสวย จบเกมครับพี่น้องนี่ง่ายๆนะมันแรงแรงต่ำๆเวลาเขาเสียเปรียบเนี่ยเขาจะดันเกมแบบว่า อยู่ในป้อมอย่างเดียวคือเขาจะไม่ไปไหน เอาเป็นว่าเราก็ชนะนะเอออย่างน้อยก็ไม่โดนเขาด่าเออ โอเคอันนี้ก็ชนะต่อเนื่องมาเก้าครั้งละ เฮ้ยต่อเนื่องมาเก้าครั้งแล้ว
โอ้ว่าเขาเบื่อหน้าหมาตัวเองมากเลยเพราะเขาจะรัดให้มันสูงสูงมันก็ โอ้ มันก็กระโดด
ไปต่อกันเลยครับท่านผู้ชม
นะครับคลิปเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็คือผมมาทำ
พี่เชฟกดใจให้ด้วย
คลิปให้ดูนะครับเพราะว่าเราก็มาทำซีรีส์เป็นซีรีส์เนาะแบบยาวๆหน่อยนะครับก็คือ
แป๊บนึงไปมัดจุกก่อน
เล่นตัวเดียวจนคอนนะครับก็มาดูว่ามันจะเป็นไปได้ไหมก็คือมีการเล่นหลังหลังคลิปด้วยนะครับแล้วก็ในคลิปด้วยเออ แบ่งกันอะไรเงี้ยครับไม่ได้เล่นในคลิปตลอดเพราะว่าไม่งั้นก็ตัดทุกคลิปเลย นะอันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยครับ
หมาบอกเก้